และ ร่วม บนแท่น
เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชทดสอบฝีมือแรงงานผู้ต้องขัง ประจำนงบุญตาเต็ใจหาร สุนา รุ่นละ 80 คน รวม 160 คน
ราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรมณฑลฐานบกที่ 24 แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมนายชายชาญ เอี่ยมเจริญอาลี โครงการฝึกอบรมธานีในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของผู้บัญ จึงอยากจะฝากให้ผู้เข้ารับการอบรม วิชาชีพทั้ง 5 ประเภท ซึ่งเป็นงานช่างเป็นช่างซึ่ง สังคมทั่วไปช่างซึ่งอายุมาก แล้วก็ทำงานมานาน กลับไปสู่สังคมภายนอกแล้วรู้แนวความคิดในการฝึกอบรมมันนี้โทษโดยสุจริตให้การ อบรมทางจังหวัดอุดรธานีทีมงานทั้งของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอุดรธานีให้ทุกท่าน ที่เคารพประสบแต่ความสุขความเจริญ ประกอบด้วยอายุวรรณะสุขะพละปรารถนาในสิ่ง
เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเมื่อเข้ามาให้กำลังใจพวกเราถือว่าสิ่งที่เราจะ ทำ เป็นการตอบแทนความ ดีของท่าน ความปรารถนาดีจากท่านก็คือพวกเรา มีหน้าที่ที่จะทำตนให้เป็นพลเมืองดีของชุมชนนะครับส่วนของเรือนจำกลางอุดรธานีเราก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ากระบวนการราชทัณฑ์ที่พวกเราได้